เจออะไรอะไรปล่อยออกมาแล้ว
อ่า
เออเพราะมันใกล้แล้วใช่ไหม
โปสเตอร์ตัวละครหรือเปล่า
โปสเตอร์ออกมาพร้อมหมดแล้วเริ่มเฉลยมาทีละคนแล้วว่าใครเล่นเป็นอะไรยังไง
โปสเตอร์โปสเตอร์ทุกอย่างออกหมดแล้ว
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้าง เราจะได้ดูเมื่อไหร่
เหลืออีกประมาณคนสองคนสามคน
อืม
ใช่ครับ
เราจะได้ดูเดือนหน้าครับผมวันที่ ยี่สิบหก
อ่ามันตื่นเต้นมั้ยเพราะหลายคนค่อนข้างคาดหวังอ่ะไบเบิ้ลก่อน
ครับผม ตื่นเต้นมากเลยครับผม เพราะว่า
แค่ทีเดียว
คือเราทุกคนนะครับทุกคนแบบว่าเต็มที่กับโปรเจกต์นี้มากเลยรวมถึงอ่านักแสดงน้องๆ พี่ๆ ทุกคนที่มาร่วมโปรเจกต์นี้อ่าทีมกล้องผู้กำกับเอยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วผมรู้สึกว่าทุกคนทุ่มเททุ่มใจมาก แล้วก็อยากให้ผลงานมันออกมาดีแล้วผมก็คิดว่าทุกคนพร้อมที่จะให้แฟนๆดู แล้วก็รับชมไปด้วยกันนะผม
ไบเบิ้ลพูดชัดเนอะ
ขอบคุณครับ
อย่าแซวน้อง
ไม่ชัดจริงๆตกใจเลยเนี่ย
ไปเรียนมาไปเรียน
ไปเรียนมา
เออ
ไปเรียนมา
อ่ะแล้วด้วยความที่เจดเป็นน้องใหม่
น้องน้องเจดครับ
เออยังไงบ้างพี่ไบเบิ้ลดูแลยังไงบ้างกับในวงการนี้
เป็นยังไงบ้างคะน้อง
อะไรนะฮะ
กับเส้นทางนี้พี่ไบเบิ้ลก็ดูแลยังไงบ้างหรือว่า
มีมีสอนเราไหมคะ
อ๋อพี่ไบเบิ้ลเขาก็ดูแลเราอย่างดีครับเขาก็สอนว่าตรงนี้ตรงนี้ไปไปตรงนี้ห้องน้ำตรงนี้ห้องแต่ง
อืม
ไม่ใช่ขนาดนะแต่หมายถึงว่า
ตัวไป
ไม่ใช่
เออ
การแสดงอะไร acting ของความเป็นซีรีส์ครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่
ผมว่ามันก็เหมือนกันแหละครับ การแสดงก็ก็ก็คือการแสดงแหละเราก็เราก็สมัยเนี้ยปัจจุบันเนี้ยละครกับหนังกับซีรีส์ทุกอย่างอ่ะการแสดงมันเหมือนกันแล้วครับ
อืมมันไม่ได้ต่างกันใช่ ใช่
ใช่แล้วก็เราก็แค่ศึกษาตัวละครแล้วก็เล่นไปตามบทบาท แล้วก็ก็ก็สนุกไปกับมัน แต่ว่าสิ่งที่เราไม่เคยเจอก็คือ เราแบบได้เจอ production ที่ใช้ภาพแสงสีในการช่วยเราเล่าเรื่องด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเรื่อง
อือหือ
Four Minutes อ่ะเป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่าดูหลังมอนิเตอร์แล้วมันว้าวอ่ะ บางทีอ่ะอืมเราก็เลยแบบรู้สึกว่ามันมันจะออกมาดีครับคิดว่ามันจะออก
อืมอย่างต้องมาร่วมงานคู่กันเนี่ยมันต้องปรับตัวกันยังไงบ้างเพราะว่าต่างคนก็ต่าง
มาเจอกันครั้งแรก
มาคนละเออมาคนละแนวอะไรอย่างเงี้ย
จริง ๆก็มีโอกาสได้เจอไบเบิ้ลก่อนหน้านี้เป็นเป็นเป็นปีๆแล้วครับ ก็คือคานิว่าเนี่ยแหละครับ
อืม ใช่
อ่าใช่เขาเลี้ยงแมวเขาเลี้ยงแมวที่ดูเราเลี้ยงแมวข้างถนน
ใช่เราเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยกัน
ใช่
เราจำได้
อืมอืมใช่ใช่ใช่
โอเค
ใช่ใช่ก็อ่าได้เจอกันแล้วก็ได้รู้จักกันได้คุยกันบ้างครับ แต่ว่าพอได้มาเล่นด้วยกันจริง ๆ อ่ะก็หลังจากนั้นก็คุยกันมากขึ้นเพราะว่าเราก็ทั้งเวิร์กช็อปด้วยกันอยู่กองมันก็มีแค่แบบเราสองคนซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็ได้มารู้ว่า
อืม ครับผม อืม
เออ โชคดีที่แบบน้องชอบอะไรคล้าย ๆ เราแทบจะทุกอย่างเลยครับ
อืม
หลาย ๆ อย่างเป็นแบบ สมมุติว่าเรื่องแบบนาฬิกาเรื่องรถยนต์เรื่องอะไรอย่างเงี้ย เราก็คุยกับน้องเรื่องนั้นได้หมดเลยอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบโอ้ก็ถือว่าโชคดีนะ เพราะว่าผมว่ามันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะชอบอะไรเหมือนกันแต่ต้องมาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
อืม
อ่าอย่างไบเบิ้ลอ่ะพอเรารู้ว่าต้องมาเป็นเจดแล้วพอได้ร่วมงานจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างเป็นอย่างที่เราคิดมั้ย
คือผมผมรู้อยู่แล้วว่าเขาเขาเป็นคนเก่งครับผมเพราะด้วยด้วยอ่าโปรไฟล์ของเขาด้วย port ของเขาแล้วพอได้มาเวิร์กช็อปกับเขาครั้งแรกเนี่ยผมรู้รู้เลยว่าแบบ เอ้ยเขาของจริง
อ่ะยังไงของจริงยังไง
อ่าของจริง
ของจริง
ยังไง
คือคือยังไงในความ
ของจริงคือแบบว่าเวลาเราเวิร์กช็อปกับใครเนี่ยมันมันเป็นการคล้ายๆแบบว่า give and take
อืม
แล้วก็เขาให้เยอะมากเลยผมรู้สึกว่าแบบผมรับรู้หรือว่า
ส่งส่งมาให้เราเยอะ
ใช่ครับเขาเขาส่งให้เราเยอะแล้วผมรู้สึกว่าผมมั่นใจว่าไม่ว่าจะเป็นซีนอะไรเราจะเราจะถ่ายทอดมันออกมาได้อย่างแบบได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
แล้วก็พอเรามาแบบเริ่มสนิทเราก็คุยกันได้ทุกอย่างครับผมคือพอเราพอเราแบบเปิดใจหลังจากที่เวิร์กช็อปหลังจากที่
อืม
ice breaking แล้ว เราผมรู้สึกว่าผมถามเขาได้ทุกอย่างเลยผมเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เกี่ยวกับชีวิตด้วยครับผม
อืมอย่างพอเรื่องราวโปรเจกต์เนี้ยมันผ่านมาค่อนข้างเยอะแล้วก็สนุกอะไรเงี้ยแล้วพอวันนี้มันจะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วมันมีความกดดันไหมกับความคาดหวังของคน
มาก
เออ
มากครับผมเอ่อมันเป็นเรื่องที่สองของผมเอง แล้วก็เป็นครั้งแรกที่จะเป็นนักแสดงนักแสดงนำ ผมก็รู้เลยว่าการเป็นนักแสดงอ่านำเนี่ยมัน
เหนื่อยกว่าเยอะเลย
มัน <laughs> เหนื่อยกว่าเยอะ
เหนื่อยเนี่ย
ใช่ผมแล้วแบบคนดูจะอยู่กับเรา เอ่อไปตลอดอะคือแบบคนดูจะอยู่กับเราเยอะมาก เพราะฉะนั้นเวลาเราเล่าเรื่องเนี่ยเราจะต้อง
อืม
ผมแค่รู้สึกว่า เราต้องจริงใจกับมัน มากเลยครับผม แล้วผมรู้สึกว่า เราต้องเคลียร์กับอ่า objective กับ motivation ของตัวละครแค่นั้นนะ
อืม
อืมจริง ๆ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับแบบเรื่องแรกแต่ว่ามันก็แค่เรามีความรับผิดชอบมากขึ้นแล้ว เพราะเพราะว่าตอนนี้ตัวละครตัวนี้จะอยู่กับคนดูไปนานกว่าครับผม
อืมอืมเรามีการจับมือกับพี่เจตไหมเพราะว่าเขาก็นำพร้อมกับเรา
ใช่ครับผมคือ เหมือนเรา
ก็เป็นเรื่องที่สองของผมเหมือนกันครับก็ ตื่น
แล้วคุณไปเล่นอะไรมาก่อนเรื่องแรกอะ เรื่องที่สองคืออะไร คือการใจไบเบิลจับมือพี่เจตยังไงบ้างเพราะว่าเขาเราต้องเป็นคู่นำด้วยกันทั้งคู่
<laughs> พูดไปเรื่อย
ผมว่ามันเป็น มันเป็นการแบบว่าทีมเวิร์กมากกว่าครับผมไม่ว่าไม่ไม่ไม่ได้มีใครนำใคร คือแบบเราเดินทางไปด้วยกัน เรา work กับมันไปด้วยกันมากกว่า
อืมอ่ะพี่เจตแม้ประสบการณ์การละครเราก็เยอะแต่พอมาเล่นเรื่องนี้มันเป็นแนวใหม่ๆเลย
ครับ จริงๆในทางการแสดงผมว่ามันเหมือนกันครับ
อืมอืม
เราก็เปลี่ยนไปตาม character ที่เรารับอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในสิ่งที่เราไม่เคยเจอบางทีคือสมมุติว่าเราเล่นละคร มาตลอดอะไรเงี้ยครับเราอาจจะเจอนักแสดงบางคนที่เราเคยเจอแล้วหรือว่าวิธีการแสดงที่เราคุ้นชิน แต่ว่าพอมาเล่นกับ Be On Cloud มาเล่นกับไบเบิ้ลอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันเป็นการแสดงที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน คือค่อนข้างจะ ผมผมผมอยากจะชมทาง Be On Cloud ว่าเขาแบบมีทัศนคติเกี่ยวกับการแสดงเกี่ยวกับการทำงานดีมากๆเพราะว่า คือ ต้องเล่นให้ดีต้องเล่นให้ได้ต้องเล่นให้เก่ง เพราะฉะนั้นเด็กทุกคนของ Be On Cloud เป็นคนมีฝีมือหมด
อืม
แล้วก็เป็นคนที่จริงใจแล้วก็รักการแสดงทุกคนเพราะฉะนั้นน่ะผมผมผมก็เซอร์ไพรส์มากว่านี่เรื่องที่สองเองครับ
เออ
แล้วเล่นได้ขนาดเนี้ย ผมว่าเก่งมากแล้ว เรื่องที่สองผมอะผมยังพูดไม่รู้เรื่องเลยฮะ
เออพอพัฒนาพูดไทยชัดนะ
ครับผม ใช่
นี่ไทยชัดมาก
ไม่ได้ ขนาดผมเป็นคนไทยผมยังพูดไม่ชัดเลยตอนนั้นอะ
เอ้า บทบาทสิ
<chuckles>
เออ
ผมขอเพิ่มอีกนิดนึงว่าอยากชมน้องๆอ่าที่ที่เข้ามาร่วมโปรเจกต์นี้คือในฐานะรุ่นพี่ที่เป็นแบบว่าผมต้องแบบอ่ารับเป็นนักแสดงนำแล้วเขามาเป็น
มันต้อง
support cast
ต้องไปอ่า
ผมก็ไม่ได้เป็นห่วงหรอกแต่ว่าก็ก็อยากให้แบบทุกคนทำงานเป็นทีม แล้วหลังจากที่ผมเห็นว่าน้องๆเนี่ยเขาจริงใจแล้วก็เขาใส่ใจไม่ว่าจะเป็นการเวิร์กช็อปปั้นหุ่น
อืม
ผมรู้สึกแบบสบายใจมากเลยว่าแบบเอ้ยทีมทีมมันดีเนี่ยมันมันดีมากเลยที่ทุกคนที่เขาเข้าร่วมโปรเจกต์เนี้ยเขาทุ่มเททุ่มใจ
อืม
แล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนเห็นในโปสเตอร์ teaser ว่ามัน มันสุดยอดจริงๆ
อ่า
ใช่ครับผมทุกคนสามารถแบบว่าปั้นหุ่นเข้า character ได้ดีมากเลย
เพราะหลายคนมองจาก โปสเตอร์แล้วไม่สามารถเดารู้ว่าเรื่องมันเป็นยังไงให้ไบเบิล
ใช่ครับใช่
spoil นิดนึงที่ไม่โดนหักเงิน
<coughs>
อ่ายังไง
สี่นาทีนะครับผมเป็นเรื่องที่ สนุกมาก
มันเกี่ยวกับอะไรก่อนนิดนึง
ผมแสดงเรื่องนี้ครับผม พี่เจตก็แสดงเรื่องนี้ครับผม เราเล่นเป็นตัวละครที่น่าสนใจในเรื่องนี้
อ่าอ่ะสุดท้ายแล้วหลายคนจับตา เอ็น ซี
ครับ
เพราะว่าถ้าเป็น Be On Cloud เขาเล่นจริงไม่ได้เสมือนจริงแต่เล่นจริงยังไงบ้าง
อืม อืม ผมรู้สึกว่าของเราเป็นเรื่องแรกไม่ไม่ใช่เรื่องแรกขอโทษทีของเราอาจจะเป็น เรื่องที่ใช้ ใช้สิ่งเนี้ยที่ซึ่งเกิดขึ้นทุกวันในโลกจริงเนี่ยมามาเล่าเรื่องดำเนินเรื่องครับผม อืมประมาณนี้
อ่าพี่เจ
ครับ
เอ็น ซี เป็นยังไง
เราก็มองเป็นการแสดงครับ แล้วก็จริง ๆ แล้ว ผมว่า เอ็น ซี อยู่ในจุดที่เหมาะสมและถูกต้องแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็เรื่องของ safety อะไรต่างๆ คือ คือทาง Be On Cloud ก็ก็ทำให้เราเต็มที่ทำให้เรารู้สึกแบบเอ่อ comfort ที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ จริงๆจริงๆเนี่ยตอนเนี้ยถ่ายไปหมดแล้ว
อืมใช่ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับแล้วเราก็รู้สึกว่า เออมันก็มันก็เป็นหนึ่งในการแสดงที่
อือฮึ
ที่โอเคเราอาจจะไม่เคยได้ทำในละคร แต่พอมาทำอย่างนี้ เราก็รู้สึกว่า มันก็เป็นอีก step หนึ่งที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็โตขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
ไม่ได้มองว่ามันเป็น เอ็น ซี หรือมันเป็นอะไร ผมว่ามัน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 ก็เป็นการแสดง เหมือนกันนั่นแหละ
สวมบทใช่ใช่ เพราะฉะนั้นผมขอฝากอีกนิดนึงครับผมว่าเห็นในทวิตว่ามีคนงงกับ กับอ่า Sultrier
อ่า
อ่า
เวอร์ชันเวอร์ชันที่แบบเอาเป็นว่าแบบเวอร์ชันร้อนแรงมากขึ้น
อ่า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 
ครับผมก็มันเป็นสามพยางค์นะครับผม Sultrier
Sultrier
Sultrier ใช่ครับผม
Sultrier
ก็จะเป็นเวอร์ชันที่ทุกคนสามารถจะรับชมแบบร้อนแรงได้ครับผม
เราอ๋อมีหลายอ๋อมีสองเวอร์ชัน
ครับผม ใช่ครับผม
มีเวอร์ชันที่เอ่อจะจะอยู่ในทีวีครับก็คือจะจะเป็นของช่องวัน
อ่าฮะ ครับผม
แล้วก็ในแอปวิวอันเนี้ยคือเวอร์ชันที่ไบเบิลบอกก็คือ
ใช่
Sultrier
ใช่ครับผม
ก็เป็นเอ่อ ใช้คำว่าอะไรอ่ะจะมีบางฉากที่ไม่มีในทีวีแล้วกัน
เวอร์ชันที่ อ่าครับผม
อ่าแน่นอน
เวอร์ชันที่ไม่ได้ถูกตัดแบบ
แน่นอน
อ่า
ตัดเพื่อทีวีครับผม
อืมหมอนน่าจะจิกไม่พอเพราะร้อนแรง อ่ะฝากก่อนจะได้ดูเมื่อไหร่คะ
ครับ Four Minutes จะได้ดูวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับผมก็อ่า on air เวลา
อาจจะค่อยแจ้งอีกทีก็ได้
ห้าทุ่มห้าทุ่มกว่า
อ่าครับผม
เออ
<laughs> แต่ว่า ยี่สิบหก ยี่สิบหก ชัวร์ๆครับ ก็เราถ่ายทำกันไปเหลืออีกประมาณ สองสาม คิวก็ปิดกล้องแล้วครับ
อืมใช่ครับผม
ก็ทุกคนเต็มที่มากๆ อย่างที่ผมบอกทั้งนักแสดงทีมงานแล้วก็อะไรต่างๆนานาคือค่อนข้างจะแบบตื่นตาตื่นใจสำหรับผมมากๆเลย แล้วก็เราดีใจมากๆที่ได้อยู่ในโปรเจกต์นี้ แล้วก็ที่ได้ทำงานกับไบเบิลแล้วก็น้องๆทุกคนพี่ๆทุกคนด้วยครับผมก็ฝาก Four Minutes ด้วยครับ ยี่สิบหก กรกฎาคมครับ
ครับผมขออนุญาตฝากเป็นภาษาอังกฤษเนาะสำหรับ Interfan um, guys, don't forget um, four minutes will be out next month on the twenty-sixth. You can watch it on channel one thirty-one or Viu, the streaming platform, uh, for the sultrier version. We all worked very hard. Uh, Jade and I, we put our hearts into this, and so did the team and all the other co-stars and uh, other supporting cast. So we would love your support, guys. So don't forget to check it out next month.
Thank you very much.
ขอบคุณค่ะ
ครับ
insert แป๊บนึง
insert กลางก่อน insert ไปกลางก่อน
เดี๋ยว insert แป๊บนึงนะคะ ถ่ายรูปก่อนนะคะ แป๊บนึง insert ถ่ายรูปก่อนนะคะ
พี่เจพี่ไบเบิ้ลต้องหนูนะ